สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsᴛʀᴏ TᴏʀᴀTᴛᴀʀᴏ วิ่ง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 มีคนหลับนะคะทุกคนวันนี้เย่โอเคพลังงานบวกมาให้ทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นเซตที่ไล่มาตั้งแต่ Soulmate แล้วก็ Twin Flame แล้วก็ True Love นะคะสำหรับคลิปนี้ถึงเวลาของคิวของ True Love แล้วเย่ True Love เป็นยังไงกันบ้างพลังงานนี้มาดูกันสิก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่า Energy เป็น Random เปิดใจให้กว้างพลังงานเป็น Vice Versa พลังงานเป็นของหลายๆท่านท่านอื่นๆได้ด้วยแชร์กันนะคะใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDAOZ KHAIDAOZ นะคะก็พลังงานก็จะเป็นการเจาะดวงของคุณถามไพ่เจาะได้แล้วก็มีการส่องได้ด้วยอยู่ที่ว่าเลือกโปรไหนระหว่างโปรหลักโปรเสริมอะไรแบบนี้ก็เลือกตามที่ต้องการได้นะคะแล้วก็มีแบบไม่อั้นให้ด้วยทีนี้พลังงานนี้มาดูกันนะคะว่า energy เป็นอะไรกันบ้างใครฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้ว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะใครที่มารับพลังงานบวกก็คอมเมนต์รับพลังงานบวกกันนะคะจะได้รับสิ่งดีๆกันนะไหนมาดูซิพลังงานนี้เป็นอย่างไรบ้างเริ่มที่ไพ่นางฟ้าก่อนขอดูพลังงาน True Love ในคลิปนี้หน่อยค่ะพลังงาน True Love มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างตรงนี้พลังงาน True Love กับพลังงานพวกคุณมีพลังงานอะไรเกี่ยวข้องกันตรงนี้บ้างมีพลังงานถึงกันอย่างไรบ้างขอดูพลังงาน True Love หน่อยนะคะขอดูพลังงาน True Love หน่อยสิพลังงาน True Love ของพวกคุณมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยพลังงาน True Love โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าไพ่สวยมากเลยอะเฮ้ยไพ่สวยมากไพ่สวยมาก Attraction อ่ะโอเค attraction you attract romantic love by enjoying this moment fully มีบางคนต้องบอกว่าคือคุณต้องใช้ช่วงเวลาเหล่านี้อ่ะโอเคคลิปนี้มันมีหลายรูปแบบคุณอาจจะเป็นโสดก็ได้มาดูคลิปนี้คุณอาจจะมีความสัมพันธ์คุณอาจจะแต่งงานแล้วคุณอาจจะมีคู่รักที่ดีคุณอาจจะมีคู่รักที่เป็นปัญหาอะไรก็ตามแต่คุณอาจจะมีคนคุยคุณอาจจะมีคนคุยมั่งไม่คุยมั่งคุณอาจจะโสดกึ่งโสดไม่โสดคุณอาจจะโสดสนิทเลยหรือโสดสนิทมาหลายปีอะไรแบบนี้หรือมี long distance หรือมีรักที่เป็น issue อะไรก็ตามแต่นะคะไข่ไม่เจาะจงว่าคุณจะต้องเป็นความสัมพันธ์แบบไหนแต่ว่าไพ่ตรงนี้ต้องการจะมาบอกว่าให้คุณ enjoy moment ช่วงเขาเรียกว่า enjoy this moment คือขอให้คุณมีความสุข enjoy มีความแบบว่ามีความสุขมีความสนุกสนานแฮปปี้กับชีวิตหรือในช่วงเวลาตรงนี้ค่ะโดยเฉพาะคนที่มีรักที่ดี เพราะอะไร ใครจะบอกว่ามารับพลังงานบวกกันนะ ไพ่นางฟ้าวันนี้ของคลิปนี้สวยมาก สวยมากเลย ไพ่นางฟ้าขึ้นมาดีมาก ไพ่มี wedding ค่ะ This situation involve marriage ไพ่มี give your relationship a chance ไพ่มี engagement พระเจ้า สามไพ่ปังมาก สามไพ่นี้ปังมากเลย ปังมากๆเลยทุกคน ไม่น่าเชื่อ ปังมากเลยอะคือใครจะบอกว่าพลังงานใน energy คลิปนี้มีรักแท้ที่เป็นคู่แต่งงานกันในคลิปนี้แน่นอน แล้วก็สองคือเป็นพวกพลังงานของ energy ของคนบางคนที่แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่พอไพ่มันเป็นพลังงาน work on กับ higher level ฉะนั้นคือมันมีบางคนตรงนี้ที่แบบว่าพยายามที่จะ work on กับใครบางคนเพื่อไปให้สู่ถึงขั้นวันมั่นหมายแต่งงาน และพวกคนนี้นะคะ คนโสดมารับพลังงานนี้เลยค่ะ คนโสดมารับพลังงานนี้กันเยอะๆ เพื่อให้คุณได้แต่งงานในอนาคตข้างหน้านี้ พลังงานไพ่สวยมาก พลังงานไพ่สวยมากเลยทุกคน พลังงานไพ่สวยมากดูสิ สวยมากเลยอะพระเจ้ามากรีดกรีดรับพลังงานกันเร็ว ไข่ไม่อยากกรีดดังมากเพราะว่าเดี๋ยวเอเดนตื่น ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่านคลิปอยู่ในห้องคนเดียวนะ ไข่จะกรีดดังๆ และติดปีกนางฟ้าให้ด้วย จริงๆ แล้วไข่มีปีกนะคะ มี prop ถ้าใครที่ติดตามไข่ตั้งแต่สมัยปีก่อนน่ะ ไข่จะเป็นคนที่มี prop ตลอด แต่ เก็บ prop ไว้ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะมี prop อีก เดี๋ยวรอจังหวะของการย้ายที่อยู่อะไรแบบนี้ก่อน รอจังหวะนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะจัดเต็มให้ จะจัดเต็มให้นะคะ มาดูกันซิว่าพลังงานตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่รวม ขอดูพลังงานไพ่รวมหน่อยสิ ขอดูพลังงาน True Love ในคลิปนี้หน่อยนะคะว่า True Love มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างตรงนี้ True Love กับพวกคุณมีพลังงานอย่างไรถึงกันบ้าง รักแท้กับพวกคุณมีพลังงานอย่างไรถึงกันบ้างตรงนี้ขอดูหน่อยสิ รักแท้มีพลังงานอย่างไรถึงกันบ้างขอดูหน่อย รักแท้มีพลังงานอย่างไรถึงกันบ้างตรงนี้ขอดูหน่อยนะคะ รักแท้มีพลังงานอย่างไรถึงกันบ้างขอดูหน่อยสิ รักแท้มีพลังงานอย่างไรถึงกันบ้างดูหน่อย รักแท้มีพลังงานอย่างไรถึงกันบ้างดูหน่อยนะคะ คือต้องบอกว่าไพ่อะมันมีทั้งพลังงานที่ดีแล้วก็พลังงานที่เป็นพลังงานกึ่งๆด้วยในไพ่รวมตรงนี้นะ มันมีพลังงานลักษณะแบบนี้ด้วย หรือเขาเรียกว่าเป็นพวก energy ของบางคู่ที่แบบรอพลังงานบางอย่าง เพื่อให้มันเกิดช่วงเวลาของพลังงานรักที่อย่างเช่น มันหมาย เช่นแต่งงาน เช่นเป็นรักที่ลงตัว หรือเป็นรักที่พยายามที่จะแบบว่า Work on ไปด้วยกันคบหาไปด้วยกันให้ได้ไปถึงขั้นวันนั้น อะไรแบบนี้มันมีพลังงานของรักที่ใช้ความพยายามอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางคู่ตรงนี้นะพลังงานตรงนี้นะคะ ขอดูไพ่เหล่านี้ก่อนไพ่ใหญ่ในวันนี้มี1ใบ มี2ใบ มี3ใบ คือ2ใน3ใบเป็นไพ่ที่ดีค่ะ มันมีอยู่ไพ่หนึ่งที่พลังงาน energy ลักษณะแบบ energy แบบนะนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไร พลังงานตรงนี้นะคะอ่ะ energy นี้ค่ะจะบอกงี้ว่า ดูนะ พลังงานตรงนี้เนี่ยห้าถ้วยตรงกลางใบแรกมันจะมีบางคนตรงนี้ค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นพลังงาน True Love ในคลิปนี้ที่บางท่านตรงนี้คุณอาจจะต้องเหมือนคล้ายๆกับผ่านอะไรบางอย่างในอดีตมา ผ่านอะไรบางอย่างในอดีตมา แต่ว่าใครจะบอกอย่างนี้เลยนะ ว่าคนบางคนตรงนี้เนี่ย คนบางคนนี้เนี่ยเมื่อคุณผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปอ่ะมันจะมีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นในข้างหน้า เพราะว่าไพ่อิทธิพลในพลังงานของ energy ต่อๆไปเรื่อยๆไปจนถึงพลังงานไพ่ปิดอ่ะ มันถือว่าเป็นพลังงานที่ดีค่ะ มันถือว่าเป็นพลังงานที่ดีและมีไพ่ใหญ่ที่ดีด้วย ทีนี้ ไพ่มีพลังงานห้าถ้วยอ่ะก็จะเป็นพลังงานพวก energy ลักษณะที่ว่ามีอะไรในอดีต หรือมีเรื่องในอดีต หรือมีคนในอดีต มีเรื่องอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจ อยู่ตรงนี้ หรือมีความผิดหวังอะไรบางอย่างในอดีตที่เกิดขึ้นมาในพลังงานของความรักอยู่ตรงนี้ พลังงานตรงนี้ก็เลยมีพลังงานลักษณะนี้ด้วย9เหรียญนะคะ คือ9เหรียญเนี่ยเป็นพลังงาน energy ของ บางท่าน เป็นคนบางท่านตรงนี้ที่ว่าอีกนิดนึงอ่ะจะไปถึงจุดที่เป็นความรักที่สมบูรณ์และ จะมีบางท่านตรงนี้ที่มีพลังงานในลักษณะนี้ด้วย อยู่ตรงนี้ใน energy นี้ แล้วก็ต้องบอกว่าพลังงานนี้เนี่ยมีไพ่ใหญ่ตรงนี้นะคะ Hangman คือ Hangman เนี่ยเป็น energy ของบางคนที่ต้องบอกเลยนะว่า energy เนี้ยมันเป็นช่วงเวลาของพลังงานชีวิตที่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งหรือเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันยังแบบว่ายังไม่ลงตัว แต่มันรอพลังงานให้ผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไป เพื่อไปสู่จุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มาก ๆ อยู่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวใครจะบอกว่าเพราะอะไรเพราะไพ่ในเซตหลังๆอ่ะมันเป็นไพ่ใหญ่2ใบที่ดีมากงานนี้มี energy นี้ด้วยนะคะ ก็คือเด็กถือดาบพลังงานตรงนี้อ่ะ energy ของบางท่านตรงนี้มีพลังงานเกี่ยวกับธาตุลมได้ คือบางท่านตรงนี้เกี่ยวกับพวกพลังงาน energy เมถุนตุลกุม คุณอาจจะเป็นเมถุนตุลกุมก็ได้ หรือคุณที่คุณเกี่ยวข้องอะค่ะเป็นเมถุนตุลกุม ต้องบอกว่าพลังงานตรงนี้โดยเฉพาะของคนบางคนเนี่ยที่ยังเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ที่เป็นลักษณะของ energy ไม่ว่าจะเป็นอดีต หรือเป็นรักที่มีการเดินจากกันมา มันมีบางคนที่พยายามที่จะส่องใครอยู่ตรงนี้ด้วยนะมันมีพลังงานพยายามที่จะส่องบางอย่างอยู่ พลังงานมี energy นี้ด้วยเจ็ดไม้เท้าค่ะ คือ เขาเรียกว่า fight for love พลังงานตรงนี้คู่รักบางท่านอาจจะเป็นพลังงานที่คุณ fight for love เขา fight for love กับคุณ เป็นพลังงานที่มีการ fight for love ต่อกันอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่านตรงนี้หรืออีกนัยหนึ่งคือเป็นคู่รักที่บางทีคุณอาจจะต้องมีสถานการณ์ของการที่ต้องพยายามในความสัมพันธ์ พยายามในอะไรบางอย่าง พยายามเพื่อให้มันเหมือนให้กับว่าไปในสู่จุดที่มีพลังงานของ higher level ของ commitment อยู่ตรงนี้ ได้อยู่ตรงนี้ด้วย ทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้นะคะ ไพ่มี55อยู่ตรงนี้ก็คือ5ถ้วยไปแล้วมี5ดาบ คือพลังงานนี้มี energy ลักษณะที่ว่า คือไข่จะต้องบอกอย่างนี้ว่าบางคนตรงนี้ค่ะ คนบางท่านตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะผ่านอะไรบางอย่างในอดีต หรือผ่านอะไรบางอย่างในช่วงใกล้ๆปัจจุบัน เมื่อผ่านบางอย่างไปแล้ว หรือมีการอย่างเช่น มีใครเดินจากคุณไป หรือคุณตัดสินใจเดินจากใครไปอะไรก็ตามแต่ เมื่อผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปอ่ะ คุณจะได้เจออะไรที่สมบูรณ์รออยู่ข้างหน้า แต่ใครบางคนตรงนี้ในช่วงเวลาคลิปเนี้ยไพ่นางฟ้ามันขึ้น คนบางคนตรงนี้คุณอาจจะเจออะไรที่สมบูรณ์ในช่วงเวลาใกล้ๆตรงนี้แล้วได้ด้วย แต่ถ้าใครที่ยังไม่เจอและมาดูคลิปนี้ และไพ่นี้ลิงก์กับคุณ พลังงานในอนาคตข้างหน้ามี energy ดีๆ บางอย่างรออยู่เพราะไพ่มีนี่ค่ะ The World ไพ่นี้สวยมาก เป็นไพ่ใบสุดท้ายของ Major เป็นไพ่ที่มาบอกทุกอย่างเป็นพลังงาน completion หรือสมบูรณ์เนี่ยไพ่มันเป็นพลังงานที่ดีใบเนี้ยเป็นดีมาก พลังงานของ energy สถานที่ว่าอย่างเช่นพลังงาน cycle life ที่มีการแบบบางอย่างการเปลี่ยนแปลง มีพลังงานของ energy สถานที่ทุกอย่างมันจะมีความสมบูรณ์ มีอะไรบางที่ถ้าอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ มันก็สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมีการเหมือนคล้ายๆกับว่ามี energy ดีๆ ที่รอเสิร์ฟหรือรอหมุนให้กับคุณอยู่ตรงนี้ พลังงานนี้มีบางคนเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย True Love ของบางท่านตรงนี้มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติได้ด้วยเต็มๆนะคะ และที่สำคัญไพ่มีพลังงานนี้ด้วย Hierophant นี่คือพลังงาน energy พฤษภคนบางคนนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวพฤษภหรือคุณอาจจะเป็นชาวพฤษภและต้องบอกว่าไพ่ใหญ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากและอยู่ติดกันด้วย คือไพ่เนี้ยบางคนตรงเนี้ย True Love ของบางท่านเนี่ยจะได้เจออย่างเช่นต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่มีพลังงานของความเป็นวุฒิภาวะสูง หรือมีพลังงาน energy ที่แบบว่าเขาเรียกว่ามีความมีจิตใจดี หรือบางคนใจบุญสุนทาน หรือบางคนมีในเรื่องของการเชื่อในเรื่องของศาสนาหรือธรรมะธรรมโมได้ด้วย บางคนตรงนี้มีในเรื่องของการที่พบพาศาสตร์ของลิขิตพบพาอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญไพ่นี้คืออะไรรู้ป่ะ คือไพ่มันเป็นพลังงาน Hierophant นะเนาะ ไพ่ Hierophant จริงๆแล้ว basic เนี่ยมันเป็นไพ่โป๊ปหรือไพ่พระสันตะปาปา หรือเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่ามีโป๊ปแล้วก็มีพลังงานเหมือนคล้ายๆกับคนที่ใส่แบบเครื่องยศอะไรบางอย่างสวยๆ แล้วก็มีเหมือนบริวารอะไรแบบนี้ได้ด้วย แต่บางตำราจะเป็นพลังงานของไพ่ที่มีพลังงานโป๊ปเขาเรียกว่าหมายให้กับโป๊ปไพ่นี้อยู่ในพลังงาน energy ไพ่ใหญ่ในใบหนึ่งที่แทรกอยู่ซึ่งพลังงานคุณมีไพ่พลังงาน The World สนับสนุนด้วยเพราะฉะนั้นคือไพ่เนี้ยต้องบอกเลยนะ มันจะมีบางคนตรงเนี้ยค่ะ ที่คุณมีเกณฑ์ลักษณะของความรักที่แบบว่าไปถึงขั้นที่เช่น เกณฑ์แบบเกณฑ์โชคดีที่แบบมีชีวิตรักมั่นหมายแต่งงาน ถ้ายังไม่เกิดจะไปเกิดในข้างหน้า เพราะไพ่มันเป็นไพ่ใหญ่มาก พวกไพ่ใหญ่พวกนี้กินเวลาเป็นปีได้เลยค่ะ กินเวลาร่วมหลายเดือนหรือเป็นปีได้เลย เพราะว่าไพ่ของคุณนางฟ้าขึ้นมาดีมาก wedding เอ่ย engagement เอ่ยอยู่ตรงนี้ ไพ่ดีมากเลยอะ คือจะบอกว่าพลังงานพวกนี้เป็น energy คู่ที่ พลังงานสองใบนี้เป็นพลังงานที่ต้องบอกว่าเป็น energy ที่เป็นพลังงานบุญหรือพลังงานที่ดีด้วย พลังงานที่บางคนตรงนี้คุณมีคู่บุญหรือคู่จังหวะชีวิตที่จะทำให้เจอคู่ที่เป็นแบบว่าสนับสนุนหรือคู่ที่แบบสมบูรณ์ต่อกัน ทีนี้พลังงานนี้มี energy ต่อมาด้วยพลังงานสี่เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของลักษณะที่ว่าคู่บางคู่ตรงนี้ โดยเฉพาะคู่ที่มีพลังงานของ True Love ลักษณะที่แบบสนับสนุนหรือเป็นลักษณะของคู่ที่ถูกโฉลกหรือบุญหรือว่าวาสนาหรือว่าเขาเรียกสมพงษ์อะไรก็ตามแต่นะคะมีพลังงานของอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่า อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันหรือคบหากันหรือสร้างชีวิตด้วยกันอะไรก็ตามแต่มันจะมีความแบบว่า มีอะไรบางอย่างที่มีความผูกพันหวงแหนลึกซึ้งแล้วก็มีลักษณะของทรัพย์อะไรบางอย่างตรงนี้ได้ด้วย เพราะไพ่มันมีพลังงานในลักษณะ energy นี้ ในพลังงานเหรียญ มันมีความหวงแหนแล้วมันมีพลังงานของไพ่ที่เป็นลักษณะของ energy แบบ เขาเรียกว่า ทรัพย์หรืออะไรบางอย่างที่อยู่ในพลังงานของ energy ของคนที่แบบกอดอยู่ในเหรียญนี้ตรงนี้แล้วก็มีพลังงาน background ด้านหลังที่มีลักษณะของพวก energy แบบทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์อสังหาอะไรก็ตามแต่ แล้วก็มีพลังงานของ energy ของการที่ว่าลักษณะ คนที่มีความเป็นคู่กัน มันก็ต้องมีแผนลักษณะของ energy ของการใช้ชีวิต มีบ้าน มีชีวิตที่ปลูกด้วยเขาเรียกว่าทำด้วยกันสร้างด้วยกันปลูกด้วยกันก่อร่างด้วยกันอะไรแบบนี้ความมี energy เนี่ยเด็กถือถ้วยด้วยค่ะ เนี่ยมีหัวใจด้วยเห็นปะ บางคนนี้เกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้หรือคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ด้วยอยู่ตรงนี้งานตรงนี้มี energy ของความน่ารัก คือใครจะบอกว่าคนบางคนตรงนี้คู่ของคุณน่ะ บางคนตรงนี้คุณจะมีคู่ในลักษณะที่ว่าเป็นวัยเด็กได้ หรือบางทีเป็นต่างชาติได้ หรือบางทีเป็นลักษณะที่แบบว่า มีความจิตใจดี มีความน่ารัก มีความสดใส มีแบบ มีอะไรบางอย่างที่ ดีต่อใจต่อกัน แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยอยู่ตรงนี้สำหรับบางท่านนะบางคนตรงนี้มีความโชคดีที่มีคู่ที่มีคนที่มีความจิตใจดีตรงนี้ ทีนี้มาดูนะคะ มาดูไพ่ที่ไข่มีให้ตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย มาดูไพ่ที่ตรงพลังงาน Angel ตรงนี้ก่อน Angel Answer มีพลังงานอะไรให้กับคนในคลิปนี้บ้างของพลังงาน Energy True Love เนาะ Angel มีคำตอบอะไรให้กับ True Love ในคลิปนี้บ้าง ขอดูพลังงานคำตอบจากนางฟ้าของพลังงาน True Love หน่อยนะคะว่า True Love มีคำตอบอะไรถึงพวกคุณบ้าง True Love ของพวกคุณมีพลังงานคำตอบอะไรถึงพวกคุณบ้างตรงนี้ขอดูหน่อยสิ Get more information แล้วก็มีไพ่ forgiveness ค่ะ เพราะฉะนั้นคืออะไรบางอย่างในเรื่องของความรักเนี่ยคุณก็จะได้เห็นได้รู้อะไรมากขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่าพลังงานตรงนี้ของบางท่านเห็นป่ะไพ่มี forgiveness ด้วย คือมันจะมีพลังงานของบางคนที่แบบคุณอาจจะต้องผ่านการที่แบบว่าอย่างเช่นไพ่ของคุณมี5ถ้วย5ดาบอะเนาะในพลังงานเซตนี้ เพราะฉะนั้นคือบางคนเช่นคุณจะต้องผ่านการที่ว่าให้อภัย ผ่านในเรื่องของความเสียใจอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละ ก็มารับพลังงานบวกกันนะ ไพ่ของคุณมีพลังงานตั้งแต่ไพ่นางฟ้าเป็นไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยทีนี้ ขอมาดูไพ่นี้หน่อย ไพ่ไข่มีไพ่พลังงาน Whisper of Love ให้กับหลาย ๆ ท่านตรงนี้ด้วยค่ะ มาดูเสียงกระซิบจากความรักหน่อยสิ Whisper of Love นะ มาดูหน่อยสิว่าพลังงานตรงนี้เนี่ย True Love มีพลังงานอะไรให้กับพวกคุณบ้างตรงนี้นะคะ True Love มีพลังงานอะไรให้ถึงคุณพวกคุณบ้าง ขอดูหน่อย True Love มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ ขอดูหน่อยสิ True Love มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้าง ขอดูหน่อย เอเดนหลับดีมากเลยอะ True Love มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ ตรงนี้ อ๋อ คือต้องบอกว่าพลังงานน่ารักอะ่ะ คือพลังงานมี energy เนี้ย Listen with your heart มันเหมือนคล้ายๆกับประโยคในเพลงฝรั่งที่เป็นเพลงแบบเพลงสากลแบบโรแมนติกอะไรแบบนั้นเลยอะ You are listening but need to hear with a loving heart คือไพ่ตรงนี้ต้องการจะมาสื่อว่า คือบางทีคุณกำลังฟังอยู่ คุณกำลังคอยอยู่ คุณกำลังรู้สึก คุณก็ยังพยายาม sense หรือพยายามฟังอยู่ พยายามรอคอยเรียกหาสัมผัสกับความรัก แต่บางครั้งความรักเนี่ย มันไม่ใช่แค่การฟัง แต่มันเป็นการได้ยินมาจากหัวใจของคุณนั่นเอง น่ารักจังเลยอะ่ะ มีไพ่ของ Foundation ด้วย มีไพ่ของ Consider from your foundation look at how committed you are to love นะคะ โอ้ยน่ารัก คือต้องบอกว่ามันมีพลังงานของคู่บางคู่ตรงเนี้ยที่เป็น true love กัน และเป็นคู่มั่นคู่หมายคู่แต่งคู่คบอยู่ตรงนี้แหละ เออ นะ นั่นแหละ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคู่จะมีคู่รักแบบที่ว่าแบบแย่ไปทุกคู่ หรือก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีรักที่แบบว่าโอ้ยแบบสวีวีวีอะไรแบบนั้นตลอด หรือทุกพลังงาน มันมีพลังงานกว้างอยู่ตรงนี้มากๆนะครับฉะนั้นเปิดใจกันให้กว้างพลังงานเป็น vice versa ได้ ทีนี้มาดูพลังงาน energy นี้หน่อยสิ True Love ค่ะ มันเป็นคลิป True Love ไผ่ก็ต้องอ่านไพ่ True Love แทรกให้ด้วยเนาะ ขอดูไพ่พลังงาน True Love Reading มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างสำหรับคลิปพลังงานของ True Love ในคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงาน True Love ในคลิปนี้หน่อยมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้าง True Love ต้องการจะสื่ออะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยสิ True Love ต้องการจะสื่ออะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยนะคะ โอ้ยไพ่น่ารักจังเลยอ่ะ ไพ่น่ารักจังเลยดูดิไพ่ขึ้น ซูมให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวสะกดให้ดูนะ soulmates เฮ้ย ไพ่ True Love ดันขึ้น Soulmate อะคือแบบ ไม่ธรรมดา ไหนๆก็ไหนๆนะ คือจริงๆแล้วจะแบบว่าอ่านรวบๆให้ก็ได้ แต่ว่า เอ้ย เรามีแบบเขามี book อะไรมาให้เราก็แบบอยากจะแบบนิดนึง นิดนึงเพื่อแบบว่าไม่ให้แบบมันปล่อยเลยไปถึงแม้ว่ารู้อยู่แล้วว่ามันคือความหมายว่าอะไร Being wholly and fully yourself is the only way to attract a true soulmate relationship. ดูนะคะ Fully yourself is the only way to attract a true soulmate relationship หมายถึงเป็นตัวเองให้มากที่สุดคือสิ่งที่ดีที่สุดและเป็นหนทางเดียวในการดึงดูดความรักที่เป็นเขาเรียกว่าดึงดูดรักที่เป็นคนที่เป็นตัวจริงของคุณ True soulmate True soulmate ฟังอีกครั้งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ True soulmate ไม่ใช่แค่ soulmate เท่านั้นแต่เป็น true soulmate ฉะนั้นคือ energy นี้จะต้องบอกเลยนะว่า มันคือพลังงานที่ คือมันเป็นพลังงานที่ดีมาก ๆ เลยอะ่ะ มันเป็นพลังงานที่น่ารักมาก ๆ จริงๆ A soulmate relationship will contain everything you want and everything you need. You will experience a beautiful sense of connectedness and maturity with this person and may even feel like you have known them before. Sounds how do you attract this kind of relationship, or how can you be sure that your current partner is your soulmate? คือต้องบอกเลยนะคะว่าพลังงานนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเขาจะต้องการจะสื่อให้คนรู้แบบนี้คือ The most direct and effective way to attract your soulmate is to just be yourself. Yes, really. Yes, really. When you let go of any person's behavior and attitude that are not your truth, your personal vibration automatically shift and you become to the kind of mate you long to spend your life with. คือต้องบอกว่าพลังงานเนี้ย มันสื่อกับตรงไหนรู้ป่ะ คือมันไม่ใช่แค่ไพ่ soulmate ตรงนี้เท่านั้น แต่ไพ่ในกองไพ่ของคุณคือใบนี้ค่ะ self respect self true self พลังงานไพ่ดีมาก โอ้พระเจ้าไพ่ดีมากเลย Self respect ดูนะคะ There is no need to compromise your self respect for love or security. คือไพ่ตรงนี้น่ะเขาเรียกว่าเป็น energy ที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ self respect universe ต้องการจะให้คุณได้รู้ว่า ทางที่คุณจะสามารถที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่า balance ตัวเอง หรือว่าดึงดูดอะไรบางอย่างดีๆให้กับตัวเอง หรือทำชีวิตตัวเองให้มีพลังงานที่มีความสุขหรือดีเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากหลาย ๆ อย่างมาก ๆ มันเกิดขึ้นมาจากความรู้สึกที่คุณจะต้องรู้สึกรักตัวเอง คุณจะต้องรู้สึก secure รู้สึกถึงความแบบปลอดภัย มีความรัก มีความปลอดภัย มีความรัก มีพลังงานที่ดีที่ treat ให้กับตัวเอง และสิ่งที่สำคัญคือ มันไม่ใช่แค่นั้นนะ มันเป็นในเรื่องของเรื่องอื่น ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าทำ energy ต่างๆ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าทำชีวิตของตัวเองให้แบบว่ามีการเจริญเติบโตในเรื่องของประสบการณ์ชีวิต ชีวิตจริง ในการใช้ชีวิต ในเรื่องของ spiritual growth ในเรื่องของ maturity ในเรื่องของทัศนคติ มุมมอง อะไรก็ตามแต่ มันมีพลังงานหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ที่ทุก ๆ อย่างในชีวิตของแต่ละจุดที่คุณใช้ชีวิตของกันและกันขอโทษ ที่คุณใช้ชีวิตในแต่ละวันของตัวคุณเอง ขอให้มีพลังงานของ self respect อยู่เสมอในทุกๆ moment ทุกมิติเลยค่ะ มันเป็น energy ของการดึงดูด เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไข่มีพลังงานนี้ให้กับตัวเองมาตลอด ตลอดเลย self respect กับพลังงานของคน selfish ต่างกันนะคะ selfish หมายถึงคนเห็นแก่ตัว แต่ self respect มันเป็นพลังงานต่างกันมากๆ self respect หมายถึงว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของอื่น อะไรที่เขาเรียกว่า เฮ้ย มันหมายให้กับ มันไม่ compromise มันไม่ถูกและ มันไม่ควรและ หรือมันไม่ใช่ มันไม่ดี มันอะไร คนที่รู้จัก self respect ให้กับตัวเอง หรือคนที่ love yourself ตัวเองได้ดี คุณจะสามารถคัดหรือตัดอะไรบางอย่างที่เป็น energy ที่เป็นเนื้องอกร้ายๆหรือ toxic หรือ energy ที่มันไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ คน ความรัก หรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ ความสัมพันธ์ทุกๆอย่างเลยไพ่ตรงนี้มันจะเป็นพลังงานที่ต้องการจะมาสื่อว่า ขอให้คุณมี self respect ที่ดี มีความรักให้กับตัวเองที่ดี มีการให้เกียรติและเคารพตัวเองให้ดี มีการทำชีวิตตัวเองที่ดี เพื่อดึงดูด soulmate หรือเพื่อดึงดูด soul ที่เป็น true soulmate relationship soulmate ที่เป็นรักจริงรักแท้อยู่ตรงนี้ พลังงาน intense มากๆ ขอมาดูไพ่ปิดท้ายตรงนี้ให้หน่อยสิไข่มีพลังงานนี้มาให้แถม คือเป็นพลังงานข้อความที่มีพลังงาน hidden truth แถมให้ ขอดูพลังงาน hidden truth หน่อย ขอดูพลังงาน energy ความจริงมาจาก true love หน่อยสิ มันเป็น true love ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องการจะรู้ความจริงมาจาก true love ค่ะ ขอดูหน่อยสิว่าพลังงานตรงนี้เนี่ย true love มีพลังงานความจริงอะไร ถึงพวกคุณบ้างตรงนี้ ขอดูพลังงานความรู้สึกหรือความจริงตรงนี้จาก true love ของพวกคุณหน่อยค่ะ มีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้าง true love มีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้าง ขอดูหน่อยค่ะว่า true love มีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้างอยู่ตรงนี้ โอเค มาดูนะคะ พลังงานมีอย่างไรบ้างไข่เปิดให้ 3 ใบเนาะโอเคนะคะ พลังงานตรงนี้นะ ในข้อความตรงนี้ดูซิว่าพลังงานมีอย่างไรบ้าง มีไพ่อะ I want you มีพลังงาน true love ตรงนี้ที่ต้องการคุณมากๆจริงๆอะแหละ หรือรวมถึงตัวคุณด้วยนะคะ ที่ต้องการเขาพอมันเป็น true love ต่อกัน มันก็ต้องมีความต้องการความปรารถนาต่อกันแน่ๆอยู่ตรงนี้ ก็คือไม่ต้องแปลอะไรมากเลยอะไพ่มันแบบตรงตัวอยู่แล้วนะคะ I want you, you want me, we want each other เราต้องการกันและกัน ฉันต้องการคุณ คุณต้องการฉัน อยู่ตรงนี้ พลังงานใน energy ต่อมาตรงนี้พลังงานมีไพ่นี้ด้วย ดูดีๆนะคะ ไพ่มีพลังงานนี้ I know I was a distraction from your pain คือพลังงานเนี้ย มันมี energy ของบางคนที่รู้ว่าใครบางคนตรงเนี้ยพยายามมาแบบเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่า distraction เหมือนคล้ายๆกับพวกพลังงาน energy ที่เป็นสิ่งล่อใจ หรือสิ่งที่ทำให้รู้สึกไขว้เขว สิ่งอะไรบางอย่างที่ดึงใครบางคนออกมาจากความเจ็บปวด เป็นใครบางคนตรงนี้ที่มาดึงคุณออกจากสถานการณ์บางอย่าง หรือกำลังที่จะดึงสถานการณ์บางอย่าง แต่ energy นี้ขอเน้นไปที่ไพ่ของบางคนที่มีพลังงานลักษณะที่ เฮ้ย อาจจะมีในอดีตที่ผ่านมามีอะไรบางอย่าง แล้วมีใครบางคนตรงนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ แล้วมากลายเป็นพลังงานของ energy แบบ true love wedding แล้วเขาดึงคุณออกมาจากความเจ็บปวด หรือคุณดึงเขาออกมาจากความเจ็บปวดนั่นเอง พลังงานนี้ในไพ่ปิดท้ายนะคะ มี energy นี้ด้วย I know that I crosses the line with you คือมันมีคนตรงนี้ที่รู้ตัวว่าผมหรือคุณหรือฉันหรือเธออะไรก็ตามแต่ รู้ว่าเราอาจจะข้ามเส้นหรือล้ำเส้นมากเกินไปในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้นะคะ ก็มันเป็นไม่ให้คือมันอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าอะไรมากมาย แต่มันเป็นความรู้สึกหรือเป็น feeling ที่เป็น hidden truth ที่ซ่อนอยู่สำหรับบางคนตรงนี้ อาจจะเป็นตัวคุณที่รู้สึกข้ามเส้นอะไรบางอย่างกับใครบางคนก็ได้ หรืออาจจะเป็นใครที่รู้สึกแบบบางทีแบบเราข้ามเส้นเกินไปหรือเปล่านะกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละพลังงานมี energy มาให้ซึ่งไพ่ต้องบอกเลยนะว่าไพ่มันมีพลังงานที่ดีมากอยู่ตรงนี้บอกเลยไพ่มันมีพลังงานที่ดีมาก สวยมาก เป็น True Love ที่มี soulmate ขึ้นด้วยในไพ่พลังงาน energy ที่เป็นไพ่แบบ ที่เป็นไพ่เนี้ยที่เป็นไพ่ True Love เนี่ยนะคะเนี่ยพลังงานเนี้ยไพ่สวยมากเลย โอเค อ่ะ เรียบร้อยพลังงานบวกมาให้แล้ว ก็ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ KHAIDOZ นะคะ ก็วันนี้ไปก่อน ก็ใครทักมาในช่วงนี้จะได้คิวสั้นมาก คือไข่พยายามเคลียร์คิวให้แบบเคลียร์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 แล้วก็ให้อ่านแบบโดยไม่ต้องรอนานมาก พยายามที่จะแบบเคลียร์ให้ ฉะนั้นคือใครมาจองคิวช่วงนี้ได้เร็วมากค่ะ บอกเลยนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ วันนี้ไปก่อน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ อย่าลืมนะคะ self respect แล้วก็ love yourself ให้ดี มีพลังงานที่ดี และคุณจะดึงดูดรักที่ดี และดึง true love ที่เป็นรักที่เป็น true soulmate relationship รักที่เป็นตัวจริง คนจริง ๆ อยู่ตรงนี้นะคะ คือไห่จะบอกเลยว่าพลังงานในคลิปนี้มี energy ของคนที่แบบเจอแล้วด้วยค่ะ มีคนที่เจอแล้วด้วยอยู่ตรงนี้นะ เออ ก็ขอแสดงความยินดีแต่สำหรับใครที่โสด มารับพลังงานบวก คอมเมนต์รับพลังงานบวกกันเลยค่ะ เพราะไพ่มันมีพลังงาน wedding engagement give your relationship a chance ไพ่พลังงานพวกนี้เป็นไพ่นางฟ้าที่ไม่ได้ขึ้นได้ง่ายๆ ไม่ได้ขึ้นได้ง่ายๆ และที่สำคัญไพ่คุณมี The World กับ Hierophant มันคือไพ่พลังงานศาสตร์ที่เป็น energy พวกทำพิธีทางศาสนาในความสัมพันธ์ในความรักด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย มารับพลังงานบวกกันคอมเมนต์กันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย